มึงจะเดินตามกูทำไมเนี่ย กูยิ่งเครียดเรื่องไอ้แจ็คหายอยู่เนี่ย เฮ้ยไปไหนเข้ามาวะ จะโทรบอกไอ้งอกดีไหมว่าเรื่องไอ้แจ็คหายอ่ะ
ก็แล้วแต่เฮียสิคะ
กูไม่ได้พูดกับมึงกูทาง เครียดไม่ออกเครียดยังไงก็เครียดไม่ออก
โอ้ยต้องมาอยู่คนเดียว ตั้งแต่เมียตายก็แสนจะเหงาโอ้ย มีลูกสาวก็ขาวสวยหมวยอึม ช่วยอะไรเราไม่ได้เอ้ย คิดแล้วก็โอ้ยอยากเกิดเป็นหมา หมามันไม่รู้จักพี่รู้จักน้อง ไม่รู้จักลูก เจอเป็นฉะโอ้ยเจอเป็นฉะโอ้ย หมอยิ่งห้ามยกของหนักอยู่ด้วย โอ้ย อ้าวไอเวน อันเล็กก็มีนี่หว่า เฮ้ย เราจะโทรบอกไอ้เนกดีหรือเปล่านะว่าลูกสาวเราหายไป เฮ้ยติดแล้ว เนกเหรอ
เอางอกเหรอ
เออมีธุระสำคัญว่ะ
เฮ้ย เรื่องฟังรู้ให้ลีๆนะว่ามีเรื่องอะไรจะบอก
อ้าวเรื่องก็มีธุระสำคัญเหรอ จะเล่าก่อนก็เล่าก่อน
อาแจ็คฮ่าอาแจ็คลูกชายว่ามันหายไปแล้วอ่ะ
ว่าไงนะ ลูกชายแกหาย เหมือนกันเลย ลูกสาวฉันก็หายอ่ะตายอ่ะ
ฮะหรือว่าไงนะ อากระต่ายลูกสาวลูกก็หายเหรอเอาเฮ้ย ไฟไหม้สามเพลงแล้ว เราจะเอาไงดี
เราต้องออกตามหาแล้วล่ะ
เราเจอกันออกตามหา เราจะเจอกันอะไรที่ไหนอะ
เอาที่ตลาดนัดแล้วกัน
ตลาดนัดไล่ โอเคเดี๋ยวเจอกันฮะ
เร็วๆนะ เร็วแค่นี้แหละ
ให้มันเกิดอะไรขึ้นกับลูกเราลูกเขาวะ
มาหายพร้อมกัน ชักไงอยู่วะ
เฮ้ย
อะไร
เฮ้ยปิดประตูปิดประตูปิดประตู
อะไรวะเฮ้ย
ปิดประตูเร็ว
ทำไมเล่า
พี่ทำไม เอ๊ะจะมีใครเห็นแล้ววะเนี่ย
อ๋อไม่เห็นหรอกเพราะเราปิดประตูแล้ว
โอ้โห เย็นวาบในช่วงบนน่ะมันปิดแค่ช่วงล่าง
ประตู ครึ่งท่อน บ้านี่
ประตูไม่ใช่ตำรวจหลบวันหลบหลบหลบ
เอ้ยหลบทำไมมีอะไรหลบหลบ
หรือได้ข่าวอาจารย์ลูกไว้อย่างวะ
ได้ข่าวว่าอยู่แถวนี้แหละครับ
แล้วตายลูกสาวอัว
ยังไม่เจอครับแต่ผมใช้คนไปตามแล้ว
เฮ้ย ลือนี่มันไม่โตจริงนะฮะทำงานแค่นี้ไม่สำเร็จ
เอาละอย่ามัวแต่เถียงกันเลย แยกย้ายกันไปหาดีกว่า
ไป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 
ไปแยกกันครับผมไปทางนี้นะครับ
ออกทางนี้
เฮ้ย ไอ้สาวนั้นเป็นใครวะทำไมแกต้องหลบด้วยวะ
คนนั้นน่ะที่หน้าจีนๆน่ะ
อืม
เตี่ยผมเองพี่
เอาพ่อแกเหรอ
อืม ส่วนคนหัวงอกๆนั่นน่ะ
อืม
เป็นพ่อของคู่มั่นผม
โอ้เนี่ยมาคู่กันเลย
อืม
เฮ้ยไม่เป็นไรถ้างั้นไม่ยากเว้ยแจ๊ด เอาจดหมายมาเดี๋ยวแกอยู่ในบ้านไม่ต้องไปไหนนะเอาจดหมายให้ฉันเดี๋ยวฉันไปส่งให้โอเคไหม
เออเดี๋ยวไปเขียนแป๊บนึง
ได้เฮ้ยยังไม่เขียนอีกเหรอ
อะ
จะบ้าเหรอยังไม่เขียนอีกเหรอ
ไม่ได้เขียนเลย
ขอโทษนึกว่าเขียนแล้วจะได้รีบไป ไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าไอ้เรื่องจดหมายรับรองได้เลยว่าพี่เนี่ยนะ ได้เมียก็เพราะจดหมายแค่ฉบับเดียวนี่เรื่องจริง
จริงเหรอ
จริง
ยังไง
คือวันนั้นน่ะคือพี่ไปสนามหลวงอ่ะพบรักที่สนามหลวง
เออ พี่ไปทำอะไร
พี่ไปออกกำลังกาย
แล้วแฟนพี่
ไปจับแขก
อ๋อแฟนเป็นตำรวจเลยดิ
ขายพรม
อ๋อผมเช็ดเท้า
พรหมจารีเนี่ย คนเรารักกันไม่มีพรมแดนเขาจะเป็นอะไรก็ช่างอดีตเธอไม่สำคัญปัจจุบันฉันรักเธอ
อ่าถึงแม้เธอเคยเป็นหรี่
จบไหม
ให้เป็นหรี่
เขาเคยขายพวกบุหรี่ขายโรตีกะหรี่ปั๊บ
เออใคร น่าแหละ
แต่เราก็รักเธอ
เขียนมาแล้ว
เขียนยังดูซิดิจดหมายดีมาก
พี่เฮ้ยจีบไปทางจดหมายมันจะดีเหรอ
ดีเดี๋ยวก็บอกแล้วไงว่าพี่เนี่ยแค่จดหมายฉบับเดียวทิ้งให้เมียปุ๊บเมียตามมาเลยแล้วตอนมันหนีไปนะมันก็ทิ้งจดหมายพี่ฉบับเหมือนกัน
เขียนว่าอะไร
ไปแล้วนะไอ้เหี้ย จบสั้นๆเพราะพี่เป็นคนตรงๆห้วนๆไม่ต้องห่วงคนละคนกันน้องต่ายคนดีพี่รับรองว่าคนคนนี้จะคนดีรอพี่อยู่นี่ไปไหนนะ
เอาคืนเถอะไม่ต้องใช้วิธีนี้หรอก อ๋อ อืม